อร่อยดีจังขนาดเย็นแล้วยังอร่อยเลย หยอดทีละฝา เขายังไม่มามั้งเนี่ยประชุม นี่จะพินมาประชุมสหกรณ์แวะกินนมครกก่อนอร่อย วันนั้นหนูซื้อเตามาหนูลองทำนะมันไหม้หมดเลยมันติดแค่ไม่ออกกระทะมันใหม่ไงแล้วหนูไม่ได้ขูดมัน
อ๋อแกไม่ได้เผาอะสิ
ไม่ได้เผา
เผาสิ
เผาเอากินเอามะพร้าวกากมะพร้าวเผา
ใช้ใช้เนื้อมันนี่แหละมะพร้าวขูดเนี่ย เตาแบบนี้เปล่า
แบบนี้อ่ะ
ทั้งเนื้อทั้งน้ำไม่ต้องไปคั้น คือสัก
อ๋อ
โลนึงครึ่งโลครึ่งโลก็ได้
อ๋อ
ใส่ใส่ตามเบ้ามันจะปล่อยมันไหม้เกรียมไปเลย
อ๋อ
แล้วไม่ต้องไปนั่นมันไป ไปคนกลับมันเฉยๆแค่นั้นแหละ
อ๋อ หนูไม่ได้เผาเตาไง
เผาที่ไม่เผามันก็ติดที่
ผู้ใหญ่มั้งเนี่ย เดี๋ยวก่อน
มีสอง สาวให้พงไป พงสองบ้าสอง
อ๋อ
สองเตา ไอเนี่ยสองกระเบื้อง
อืม
ซื้อมาคู่หนึ่ง
อ๋อวิธีเผาก็เอาไอ้นี่กากมะมะพร้าวขูดใส่ให้เต็มเบ้าแล้วก็
เออใส่ไปเลยไม่ต้องไปคั้นน้ำนะ
อ๋อ
หรืออย่างของไอ้นิดมาน่ะนิดเราขูดเองก็ได้
จ้าจ้ะ
ขูดแล้วก็ใส่ไปในนั้นเลยให้มันเตรียมไหม้ไปเลยปล่อยมันไหม้ กากทั้ง
ขายหมดหมดไอ้นี่เลย
ทั้งเนื้อทั้งกาก
ทั้งเนื้อทั้งกากไม่ต้องคั้น
อืม ไม่ต้องคั้น เดี๋ยวมันออกมันเองเนี่ยปล่อยมันไหม้
อ๋อ แล้วจนมันไหม้จนเกรียมแล้วถึงถึงจะเอามาใช้ได้
เออ
อ๋อถึงว่าหนูแค่ หนูเอาน้ำมันใส่มันก็ไม่ได้
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองไปเผาดูก่อน
ต้องให้มันเตรียมไหม้ไปเลย ปล่อยมันตั้งทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
อีพินมานั่งกินขนมครกก่อน
กากมันเหลืองไปเลยไหม้
สิบบาท
แค่ไม่กี่เที่ยงไม่พงก็มันก็เลิกทำมันก็ไม่ทำเผาให้มันแล้วก็
ฮะ สิบบาทได้หกคู่เยอะแยะเลย อร่อย
ของมันหนาจังเลยเบื่อไอ้เบ้า
หนูก็หนาหนักแป๊บเดียว
หนาไหม เออ
หมดพอดี ถ่ายคลิปไปลง YouTube
ขายดิบขายดีขายยันเที่ยงว่างั้น
ถ่ายกันเที่ยง มาขาวันนั้นหนูก็มาถ่ายไปคนดูเยอะเลย
<laughs>
แต่ขาใจดีกินให้อิ่มกันแล้วหนูก็ประชุม วันนี้มาประชุมสหกรณ์ ชุมทางตาแดง จ่ายตังค์ก่อนยี่สิบบาท นี่จ้ะ สิบ ยี่สิบ
ตรงนี้ก็ต้องไปนี่ก็ต้องประชุมโน่นเรื่องนา
พรุ่งนี้ประชาคม
เอาทางสลาหลวง
นะคะน่ารัก พี่ยายพินเองจ้ะพี่สะใภ้